สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม หลังจากที่เลิกงานนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเลิกเร็วนะครับมานิดนึงครับพี่น้องครับไม่ได้ เต็มที่นะครับก็ เพิ่งวางพะเนียดเสร็จครับสดๆร้อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30นะครับพอดีครับพี่น้องครับ ก็เลย เอานกออกมาไล่ครับพี่น้องครับก็ เป็นตัวเจ้านั่นนะครับบุญขอดครับพี่น้องครับซึ่งแบบว่า นกก็ ยังเล่นไม่เต็มที่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าตามที่ท่านได้ยินนั่นแหละครับนก มันไม่ค่อยอยากจะคูนะครับแต่ว่าพออยู่บ้านเนี่ยนะเอานกเทียบคูนี่โอ้โห ครับคูแบบขาดใจอะครับ สู้ขาดใจสู้ยิบตานี่ครับคูแต่ว่าพอมาออกป่าแล้ว ไม่คูครับนะแปลกเหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีแบบว่านกที่เข้าร่วมแบบ อัดกันแบบเต็มที่อะนะครับมันก็เลยไม่รู้มีแต่นกแบบ เข้ามาดูแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้แบบ สู้กันแบบ จนแบบว่าเอากันตายไปข้างนึงอะนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เลยเอามาไล่อีกนะครับ น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วล่ะนะครับพี่น้องครับ ครั้งที่3ก็ถือว่าห่างอยู่ครับห่างไม่ได้ออกต่อไม่มีเวลานะครับ ก็ ต้องทำใจครับผม เวลามีน้อยก็เล่นตามน้อยนะครับเนาะ โอเคครับนกก็ยังไม่มีขันครับ เพิ่งวางเสร็จก็ รีบถ่ายเลยนะโอ้พอ มานั่นทีไรก็ฟ้ามาทุกทีเลยครับพี่น้องครับ เฮ้ยนึกว่าจะหมดแล้วครับฝน ไม่ใช่จะหมดไม่นึกว่าจะห่างแล้ว <laughs> ไม่ห่างเลยนะครับผม โอเคครับรอดูต่อไปแดดเปรี้ยงเลยครับพี่น้องครับตอนนี้นะแดดฝนนี่แหละ <laughs> เข้าร่วมแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย บินออกครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย นึกว่าจะเข้าร่วมครับบิน ถลาลงมาแล้วก็ ถลาลงพื้นครับ โอ้ นึกว่าจะลงใส่ต้น โอ้ยฟ้าก็ ไม่เป็นใจครับพี่น้องครับฟ้าร้อง นั่นอยู่ครับ <laughs> ลั่นอ้อม อยู่ครับตอนนี้โอ้ยแทนที่จะเข้าร่วมนะครับเมื่อกี้นี้ เสียดายครับเสียดาย เอาโอเคครับเอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าฟ้ารู้สึกว่าจะดังแรงมากครับฝั่งนู้นนะครับผมเนาะ ครับผมโอ้ยไม่อำนวยเลยครับฟ้าฝน ลงเม็ดแล้วครับ มาแล้ว ไม่เหลือครับฝน ผมก็ติดไม้ไปด้วยครับทีนี้โอ้ ถึงเลยครับนกกำลัง ลงมากินนะครับผมขึ้นนี่ผมไม่ได้เล่นนะครับนกอ่ะ นะ แดดก็จริงครับแต่ฝนมันมาแล้วครับนั่น นะมัน ครับของจริงก็มีครับโอ้ ฮะโอเคครับยังไงก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอานก ลงก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่ไหวแล้วนะครับมาแรงเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับโอ้ ครับก็เต็มที่แล้วครับพี่น้องครับฝนมาแล้วนะครับ โอ้ยมันมาแบบ คือมันไล่มานะครับไล่มาเรื่อยๆไม่รู้เหมือนกันว่า นั่นครับเพราะมันแดดอยู่พอดีมันมาทางไม่แดดครับ เรียบร้อยแล้วครับผมขออนุญาต เก็บนกแล้วครับอ๋อ มาแล้วมาแล้วครับฝนมาแล้ว ครับก็สุดท้ายได้นกลงครับพี่น้องครับไม่ไหวครับมาแล้วครับฝน <laughs> มันตลบหลังครับผมอยู่ฝั่งที่มีแดดนะครับมันมาฝั่งที่ไม่มีแดดครับไม่รู้เลย เรียบร้อยครับโอ้ยใส่นกได้แวบเดียวเองครับพี่น้องครับ ดูครับ เมื่อกี้นะครับประมาณชั่วโมงนึงอ่ะนะครับเกือบชั่วโมงอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ผมวางพะเนียดเสร็จประมาณบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งครับพี่น้องครับอันนี้ก็จะ4:30ครับได้ตายเลยครับผมได้ชั่วโมงเดียว โอ้ย โอเคครับยังไงก็ ช่วงนี้ก็ยังต่อไม่สนุกครับ นะเพราะว่ามันยังมีฝนนะครับฝนโปรยปลายอยู่ครับช่วงนี้ นะเพิ่งหยุดไปได้วันสองวันก็เห็นมันแดดแดดแล้วครับทีแรกอ่ะ ตอนแรกก็แดดเห็นแดดแบบนี้ก็ คิดไว้อยู่ครับว่าน่าจะเป็นแดดฝนด้วยหรือเปล่านะครับแต่มันก็ไม่มีฝนมาประมาณวันสองวันแล้วครับพี่น้องครับ นะพอวันนี้วันที่3มันเอาเลยครับ <laughs> มันบอกว่าคนมาต่อนกมันก็เลยตกใส่คนที่มาต่อนกครับโอ้ ก็เลยไม่รู้เรื่องอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับสำหรับเจ้าบุญขอดนะครับ จบเลย นะ นกก็เมื่อกี้นี่โอ้ยก็นึกว่ามันจะบินลงร่วมครับเห็นมันบินแบบนั้นลงมามันลงดินครับ นกยังไม่เข้าร่วมต้นนะมัน บินลงมาจากที่สูงปั๊บลงมานึกว่าจะเข้า นั่นเลยนะครับมันบินข้ามต้นที่วางพะเนียด โอ้โห แล้วฝนก็มาครับเมื่อกี้นกกำลังลงกินนะเพราะว่า4 โมงไงนะ4:45 4:50มันจะขึ้นอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ ผมก็เลยไม่เป็นไรครับ ฝนมาแล้วก็คงจะไม่หยุดง่ายนะครับดูจากบรรยากาศ นะครับนะมันน่าจะครึ้มอยู่นะครับ นะ นู่นนะครับมาแล้วค่อยๆทยอยมาแบบนี้ไม่จบไม่ง่ายครับแบบนี้ <laughs> โอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ คนไหนที่ออกต่อก็มันหมานแล้วครับผมเนาะภาคไหนที่ไม่มีฝนก็จะต่อสนุกแล้วครับแต่ช่วงนี้ทางแถวอีสานนี่ฝนยังมาเรื่อยๆอยู่ครับยังไม่หมดง่ายนะครับน่าจะนู่นแหละครับประมาณกลางเดือนตุลาเลยหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ